ให้ไม่นับถือพ่อแม่ตัวเองละ
ครับใช่
ให้นับถือแต่อัลเลาะห์อย่างเดียว
ครับมันสอดคล้องที่คลิปก่อนโน้ที่อะไรผู้หญิงอะไรชื่ออะไร
บูฮิงญา
ใช่อันนั้นคือชัดเจนเลยพี่นี่ผมแค่เสริมตรงนี้ให้เห็นชัดขึ้นมา
ครับ
คืออย่างนี้พี่ต้องพระเจ้าอย่างเดียวพี่
อืม
ถึงเราจะช่วยเขาแค่ไหนนะสมมติว่าเราช่วยเขาเนี่ยเราอยู่ด้วยกันร่วมกันกับเขาเนี่ย มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเขาไม่มองว่าเราช่วยหรอกพี่
อืม
เขามองว่าพระเจ้าเขาเนาะ เป็นคนให้เขา
ครับ
เรา
ครับ
เราให้ข้าวให้น้ำให้เงินให้ทองเขาเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเราให้พี่และเขาจะไม่นึกถึงบุญคุณอะไรของเราเลย
แล้วแล้วแล้วเรื่องจริงไหมฮะที่ว่าพระในสามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เวลาเดินบิณฑบาตเนี่ย มีการเอาขี้ใส่บาตรด้วยหรือว่าเข็มฉีดยาโรคเอดส์อะไรพวกเนี้ยมีมีจริงไหมฮะเรื่องพวกนี้ผมได้ยินมาจากพระรูปหนึ่ง
ไออันนี้ผมผมไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยเจอกับตัวนะครับ
ครับ
ไม่เคยเจอกับตัวแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีนั่นแหละ เพราะเขาทำได้ทุกอย่างพี่เขาทำได้ทุกอย่าง
อืม อืม
ขนาดพระเขายังเรียกเป็นตัวเลยอ่ะพี่ ขนาดในหมู่บ้านนะผมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะหมู่บ้านพุทธเกือบเกือบทุกหมู่บ้านเลยในสามจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ
เลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรตามภาษาหมู่บ้านเราใช่ไหมเหมือนเขาเลี้ยงแพะเลี้ยงแมวอะไรประมาณนี้
ครับ
เกิดหมูหมาเดินออกห่างหมู่บ้านหน่อยนึงเนี่ยแต่เขาจะไล่เลยนะเขาจะช่วยกันต้อนหมาเข้าไปในหมู่บ้านเขาแล้วเขาไล่ทุบตี
เออทำไมเขาเกลียดหมานะผมก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ
เขาเขาจะทุบตีแล้วเขาก็แบบฉลองกันเลยนะ
คือทุบตีหมาที่ของคนไทยพุทธที่เลี้ยงไว้อะนะ
ทั้ง ใช่ ทุบตีหมาจนตายเลยนะผมจะบอกพี่เลย
ทำไมเขาถึง
เขาทุบ เขามีความสุขมากเลย
โอ้
ผมจะบอกให้
เขามีอะไรกับหมาหรือว่าคือมันมีมันมีคำสอนเลยที่ว่าต้องเกลียดหมาหรือว่าหรือว่ายังไงหรือว่ามันเป็นหมาของคนไทยพุทธเลยต้องฆ่าทิ้งซะ
ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นถ้ามีจะมีประวัติก็ต้องย้อนย้อนไปอีกประวัติแต่ผมผมขอไม่ไม่ไม่เล่าออกอากาศก็แล้วกันเพราะมันมันเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้อย่างนี้ไป
ครับ
มันก็ประวัติ อะไรมีแหละแล้วที่สักหน่อยแต่ผมขอเล่า ใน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 ตอนอื่นกันแล้วกันนะครับผมนะ
ครับได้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 ครับ
ผมคุยกับพี่นอกนอกรอบก่อนว่า
โอเคได้ได้มันคงมีอะไรลึกๆกว่านั้นนะนะ ครับผม
ใช่ แต่เขาจะทุบจะตีเขาจะแบบฉลองเลยแหละ
ครับ
ฆ่าตายเลย เหมือนเขาแบบไปขึ้นสวรรค์เลยประมาณนี้แหละ
อืม
ว่าดีแหละคำของคนพูดแล้วดีเลยประมาณนั้นแหละพี่
อืม
ซึ่งมันมัน
โอ้มันเป็นคำสาคำสอนที่แบบซาตานชัดๆเลยนะ
โหดร้ายพี่ ก็ใช่พี่มันโหดร้ายมากพี่มันโหดร้ายมากแล้วผมเคยเคยเคยโดนกรณีแบบนี้เนี่ยนะอยู่ในเหตุการณ์นี้หลายครั้งมากโดยบางทีนะผมต้องไล่ไปเลยนะไล่พวกเด็กอิสลามนะที่เขามา ต้อนหมาแล้วก็ทุบตีเนี่ยผมเอาตัวเขาไปแลกหลายครั้งแล้ว เพราะผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ไงพี่โหดร้ายเขาเขาก็เลยไม่กล้าที่จะออกมาอะไรอะไรไงพี่เขาก็เลยหวังพึ่งแค่ภาครัฐอย่างเดียว
อืม ครับ
โดย
อืม
โดย ไม่ลุกขึ้นมาแบบยังไงอะ
อืม
เหมือนคน สุขชนที่ว่าเมื่อโดนรังแกแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใช่ไหมพี่ก็เลยไม่ลุกเพราะถือถือว่าเรามีบ้านเมืองมีกฎหมายอยู่
ครับ
แต่รัฐบาล
คือ คือเราหวังภาครัฐยากเพราะอะไร
ใช่ ครับ
วันนี้ฮะ ที่ผมได้ไปเจอดร.จรูญกับทีมงานเนี่ย เรื่องของกรรมการการอิสลามอยู่ในฐานะอะไรกับสำนักจุฬาอยู่ในฐานะอะไร กฎหมายอิสลามนะครับทำให้ คนของอิสลามนะครับในตำแหน่งต่างๆเนี่ย เป็นเจ้าที่ของรัฐบาลไทย โดยที่ไม่ไม่เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญฮะ อย่างนี้เขาขายรัฐซ้อนรัฐเลยนะฮะมีอำนาจอยู่เหนือรัฐบาลเลย นะครับ หรือแม้แต่จุฬาราชมนตรีฮะมีตำแหน่งใหญ่ นะฮะในในกฎหมายรัฐกฎหมายอิสลามเนี่ย เขาเทียบเคียงว่ามีตำแหน่งใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีไทยเลยซึ่งรายละเอียดตรงนี้ครับผมกำลังศึกษารายละเอียดข้อกฎหมายขึ้นมาอีก แล้วจะมาให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยว่าเขาเอามาตราไหนนะครับของพรบอิสลาม มาเทียบเคียงกับกฎหมายรัฐธรรมนูญไทย แล้วปรากฏว่า เมื่อเขาใช้พรบอิสลามฉบับนั้นแล้วเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่กว่า หรือว่ามีอำนาจใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญไทยฮะ นี่คือสิ่งที่ผมเตรียมการที่ว่าจะต้องเอาเรื่องนี้มาแฉมาเปิดโปงเพิ่มขึ้นอีกเพื่อให้คนไทยได้รู้ว่า เขาใช้กฎหมายเป็นรัฐซ้อนรัฐของกฎหมายไทยฮะ และให้มีอำนาจด้วย